อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะ <laughs> เกี่ยวไหมนะโอเค โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับเอ่อ Bedwars นะฮะใน อี พี ที่สิบหกกันแล้วนะครับก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะครับกับเกม Minecraft ไม่เล่นตั้งนานเลยนะฮะ ก็มีน้องหลายคนบ่นมานะคิดถึงนะเมื่อไหร่จะอัดนะครับก็เข้ามาแล้วนะฮะอัดให้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยว นานนี้ไม่เคยเล่นอ่ะเราคุมเตียงไปก่อน สักนิดจิตแจ่มใสนะฮะจะไปคุมเยอะขี้เกียจ <laughs> โอเคโอเคไปไปแล้วว่ะ โอเคโอเคทองมาทองมานายไปเลย อย่าไปกลัวพวกมัน นั่นแหละดีมากเราสีอะไรวะสีน้ำเงินนะฮะ โอเคเราคุมทองกันนะ เฮ้ยทองแล้ว เฮ้ยเหลืองมา อุ้ยอุ้ย อุ้ย เราตัว <laughs> กูตัว โอเคมากลับมาทั้งทีนี้ถึงจะตายเลยนะฮะเล่นไม่เป็นเลยนะครับก็ ลืมบอกไปนะฮะว่าแบบนี้นะครับมันเล่นทั้งหมด สี่ทีมนะทีมละสามคนนั่นเองนะครับซึ่งเราอยู่ทีมสีน้ำเงิน อ้าว <laughs> โอเค อ่ะไม้เทนนิสเรามาละ เฮ้ยไม่มันแหลกๆโอเคมาเดี๋ยวเราไปบุกกลางดีกว่า ว่าไงเอ้ยว่าไงนายนะครับ เอ เอฟ เค หรือเปล่าเกือบตก เอาทองมันเอาทองเอ้ยทองเกิดทองเกิด อืม อ้าว อ้าวไอ้น้ำเงินน้ำเงินแม่งดูแลดูชิวมากเข้าไปทุบโอ้โห น้ำเงินไปนะฮะอ้าวน้ำเงินสีเรานี่นะแลดูชิวมากใช้วิชาใช้วิชานารูโตะล่องหนหรือเปล่าอุ้ยทองออก ได้ทองแล้ว อู้แดงมาแล้วแดงมาแล้ว ว้า อู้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 เดี๋ยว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 กดฮิตปุ๊บเกือบตกตายโอเค มานะครับท่านผู้ชมมีความรู้สึกไหมครับว่าไม่เล่นเกมอะไรนานๆนะครับแล้วกลับมาเล่นนี่คือ มันดูอะไรดูกากอ่ะเออจริงๆเคยเคยเป็นไหม ผมว่าผมเป็นไว้เล่น Minecraft เล่นไม่ค่อยจะเป็นเลยนะฮะ โอเคแล้ว โอเคคงไม่มีใครมาใช่ไหม โอเค แล้วเราก็จะเอาอาหารนะฮะ โอเคพอ เงียบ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 เอาบอกไหมเอาบอกไหมเอาบอกดีกว่า ดาบผมยังไม่มีเลยผมยังไม่ใช้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเก็บทองเอา โอเค ทุกทีเลยผมเอ้ยไปแล้วไปแล้ว อุ้ยอุ้ยไปแล้วอุ้ยโอ้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะโดนยิงตกตาย ตกไปเฮ้ยแดงมาแดงแดงมาแดงมาแดงมาไป เฮ้ยเฮ้ยแดงแดงเออแดงตายแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แดงอยู่ทางไหนวะมาแดงอยู่ทางนี้ เฮ้ยผมไม่มีที่ขุดว่ะถ้าผมมีที่ขุดนี่ผมบุกได้เลยเนี่ย โอเค เก็บนี่ก่อน เฮ้ยผมขุดเฮ้ยผมบุกได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมไปเอาที่ขุดก่อน แป๊บหนึ่งรอก่อนรอก่อนพวกนายเดี๋ยวเราคุมฐานเองไม่ต้องกลัวนะ เรานี่โหดอยู่แล้วนะ ก่อน เอาดาบแป๊บ ไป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 บุกมาเลย บุกทะลวงไปอย่างไม่หยุดยั้ง เดี๋ยว โอเคแค่นี้ก็พอแล้วมึง บุกไป เร็ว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  รู้สึกว่าเหลืองมันจะตั้ง ทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะ เร็วเร็วเร็วไม่ใช่ว่าเหลืองเดิน ไหวไหม อู้อู้อู้ เร็ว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  มันเตียงอยู่ไหนวะโอเค มาไปเร็วอู้เกือบพุ่งตก อ่ะคุมแล้วใช่ไหม ไปเลยมันไปทางเราแล้ว โอเคเยี่ยมเลยจอร์ด แงะไหนอยู่ไหนอีก สีเหลืองวะเก็บทองแป๊บ แงะ ไหนไม่คิดที่จะฟาร์มของเลย โอเค โอเคข้างในนี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกว่าจะบุกนะ เฮ้ยทองใคร ไป เราไปเอาฟาร์มของก่อนแล้วกันโอ้โหของอย่างเยอะ เงียบ เก็บเก็บ เก็บให้หมด โอเคอ่ะได้ทองมาห้าอันนะฮะ เราจะทำอะไรดีทำยาดีกว่า แล้วก็ ยาแล้วก็ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำละ <laughs> ไม่ทำละ อืม โอเคผมคิดว่าผมควรที่จะทำดาบก่อน เยี่ยมเต็มสูบแล้วฮะเอ้ยเต็มสูตรแล้วฮะ มาไม่รอดแน่นายทำไมทองมันตกนี่วะ โอเคมีเหลืองไหมไม่มี ว่าไงว่าว่าไงว่าไงนะฮะโอเคผม คิดว่า ผมควรที่จะรอเพื่อนไหม ไอคนนี้ไม่ทำเลยเหรอมันมีธนูหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อน คิดว่าไม่มีนะ ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะ โอเคโอเคชิไปชิไปชิไป ชิไป มีหนูไหมมีหนูไหมโอ้ไม่มีฮะ ไม่มีงี้พี่ก็สบายสิครับ อู้ตีไปเลยนะฮะบวกก่อนได้เปรียบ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 นะฮะ บวกก่อนได้เปรียบกูสีอะไรวะอ๋อ โอเคตีไปโอ้เยี่ยม ในช็อตเลย เราตีเอง โอเค อ่ะ เกกระโดดไปตายแล้ว <laughs> อ่ะ เอาอีกตัวละ อ่าละละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวมันไหนวะ เอาชนะเฉยโอเคโอเคก็วันนี้นะมาทั้งหมดเจ็ดนาทีนะฮะถือว่าไวมากนะฮะก็เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ขอตัวลาวันนี้บ๊ายบาย แบบแบบงงๆนะ <laughs> มาแบบงงๆโอเคคลิปหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะฮะบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ